สวัสดีครับ วันนี้ ชาวไร่ชาวสวนกำลังปลูกมันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ได้มาปลูกมันที่กลางทุ่งนานะครับผม นอนนาครับวันนี้ วันนี้เราได้หนีโควิดมาอยู่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาอันแสนปลอดภัยของเรา วันนี้เมนูของเราก็คือ วันนี้ผมจะทำกับข้าวเป็นสเต็กไก่นะครับ สเต็กไก่แล้วก็ ย่างกุ้งหมึกครับ เป็นข้าวเย็นในวันนี้นะครับ อยู่กลางทุ่งนานะฮะ นี่ครับตัดลำมันครับกองเบ้อเร่อเลยฮะ ตัดเรียบร้อยครับ ส่วนที่ทิ้งครับ ปลูกมันยังไม่เสร็จเลยครับพรุ่งนี้ปลูกต่ออีกหนึ่งวันนะฮะ ช่วงนี้เราก็ ตัดลำมันแช่ท่อนมันไว้นะครับ ยังไม่ค่อยเสร็จดีสักเท่าไหร่นะฮะ ปลูกไปแล้วนิดนึงครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จฮะมัน มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นิดนึงครับพื้นที่ เพราะที่ปลูกนะครับ ปักเรียบร้อยครับรอฝนอย่างเดียวทีนี้ครับประมาณอาทิตย์หน้า ฝนน่าจะตกนะฮะ นี่ครับวันนี้ปลูก เสร็จได้ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่เสร็จดีเหลืออีกนิดนึงนะครับ วันนี้ผมก็จะนอน ที่ทุ่งนาเลยนะครับนอนที่ไร่เลยนะฮะ เพื่อพรุ่งนี้จะตื่นเช้ามาปลูกมันต่อ แล้วก็เมนู สำหรับตอนเย็นนี้ จะเป็นสเต็กไก่แล้วก็ ย่างกุ้งหมึกนะครับ เป็นอาหารเย็นในป่า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ